The main event for One Friday Fight sixty-eight for the strawweight Kickboxing World Championship. Now, the former champion, Jonathan Di Bella, lost the belt on the scales at One Friday Fights fifty-eight. He was stripped of the title, and then a catch weight bout was arranged. He was unable to fight due to illness. The fight did not happen. It, we are lucky enough to get it rescheduled for One Friday Fight sixty-eight. This is gonna be a huge fight between the former champion, Jonathan Di Bella, and the current reigning one strawweight Muay Thai world champion, Prajanchai. This fight features two of the very best strikers in the world today. Expect a violent chess match to go down.
ครับผมในสำหรับเอ่อคู่สุดท้ายนะครับของเรานะครับจะเป็นการสัมภาษณ์เอ่อระหว่างตัวพระจันทร์ฉายและโจนาธานดิเบล่าครับซึ่งจะตามที่ทุกคนรู้นะครับตัวโจนาธานดิเบล่านั้นมีกำหนดการที่จะต่อยกับพระจันทร์ฉายในช่วงต้นปีนี้นะครับผมแต่ว่าเอ่อเกิดอาการป่วยและเสียเข็มขัดไปนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้เห็นทั้งสองคนกลับมาชิงเข็มขัดกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับและเหมือนเดิมครับสำหรับ เอ่อสื่อมวลชนท่านใดครับผมที่มีคำถามครับสามารถกดปุ่มยกมือในแอป Zoom ได้เลยนะครับผมและคำถามของท่านจะถูกส่งมาหรือว่าท่านสามารถถามถามด้วยตัวเองได้เลยครับ
Moving right along to the very first question. This one goes to Prajanchai. It's from Daily News. Now, you were supposed to fight Jonathan earlier this year, but he got sick. You had prepared so hard for that fight. Were you disappointed? How disappointed were you when the fight didn't happen?
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวพระจันทร์ฉายนะครับตอนแรกนะครับตัวพระจันทร์ฉายมีกำหนดการต่อสู้กับโจนาธานดิเบล่าในเมื่อต้นปีนี้นะครับแต่ตัวโจนาธานดิเบล่านั้นเกิดอาการป่วยซะก่อนแล้วตัวพระจันทร์ฉายเองนั้นก็มีการเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อไฟต์นั้นด้วยในตอนนั้นครับรู้สึกผิดหวังมากแค่ไหนครับ
ก็รู้สึกเสียใจมากกว่าครับ มันไม่ได้ผิดหวัง
พระจันทร์ฉาย uh, said that uh, he felt more sad than disappointed.
Uh, Jonathan Di Bella, the past is the past. Put that behind you. Moving forward to Friday night. Um, you have some boxing experience, and so does Prajanchai. Where do you think your boxing is better than his?
Um, his boxing is good too. You know, um, I believe he has uh, three fights as a pro in boxing, and uh, he's W B A Asian champion. So um, I, I believe it's like a fair match in the boxing because he has um, a championship in boxing.
All right.
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจนาธานดิเบล่านะครับตัวโจนาธานดิเบล่านั้นก็มีความคล่องหรือความเก่งในการใช้หมัดในการต่อยมวยด้วยแต่ตัวพระจันทร์ฉายครับก็มีความเก่งเหมือนกันนะครับผมในตัวโจนาธานนั้นมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องของ
Thank you, Jonathan.
skill การต่อยมวยของตัวพระจันทร์ฉายครับซึ่งตัวโจนาธานดิเบล่าครับเขาบอกเขาเขาแน่นอนครับผมว่าตัวเขาเข้าใจมาว่าตัวพระจันทร์ฉายนั้นมีความเก่งในการใช้หมัดมากและเคยเป็นถึงเอ่อดีกรีแชมป์มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทราบดีถึงความสามารถของพระจันทร์ฉายในการใช้หมัดครับ
Okay, our next question comes from the Nation. Sitha, you are on board with our two main eventers.
Yes, hi. Um, this question is for Jonathan Di Bella. Jonathan, did you see Prajanchai last kickboxing bout against Akram Hamidi? Were you impressed with Prajanchai kickboxing skill?
Um, yes, I was impressed um, with with his skill. He fought another top fighter in Akram Hamidi. He fought like that's a high level fight, and he did well.
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจนาธานนะครับอยากจะถามว่าตัวโจนาธานนั้นได้ดูการต่อสู้คิกบ็อกซิ่งเอ่อครั้งล่าสุดของพระจันทร์ฉายกับอาครัมฮาบิดีหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกประทับใจกับทักษะคิกบ็อกซิ่งของพระจันทร์ฉายบ้างไหมครับผมตัวโจนาธานตอบว่าเขาได้เห็นการต่อสู้ในไฟต์นั้นครับเขามองว่าตัวพระจันทร์ฉายนั้นมี skill ในด้านคิกบ็อกซิ่งที่เก่งมากๆและการเจอกับอาครัมฮาบิดีซึ่งเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่เก่งมากๆเหมือนกันนั้นเอ่อทำให้ตัวพระจันทร์ฉายนั้นมีทักษะทางด้านคิกบ็อกซิ่งที่น่าประทับใจมากๆครับ
Thank you, Sitha. Uh, the next question uh, comes from Khaosod. You are in Europe.
Hello, this question is for Prajanchai as well. So, what makes Jonathan such a dangerous opponent, and how will you overcome this?
ตัวพระจันทร์ฉายนะครับเอ่อคิดว่าตัวตัวโจนาธานดิเบล่าเนี่ยเขามีความเก่งด้านไหนหรือมีความอันตรายด้านไหนและจะเอาชนะความเก่งด้านนั้นยังไงครับอย่างที่พระจันทร์ฉายตอบมาว่าเขามีหมัดที่รวดเร็วเราจะเอาชนะหมัดที่รวดเร็วของโจนาธานได้ยังไงครับ
เราก็ต้องเร็วกว่าเขานะครับ เราก็ต้องมีความรวดเร็วที่ เราก็ต้องมีความรวดเร็วเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องไปวัดกันที่ความแม่นยำมากกว่าครับพี่ เพราะว่า skill หมัดเป็นชุดของโจนาธานดิเบล่าก็ ซึ่งเป็นอาวุธที่อันตรายเช่นกันครับ
Prajanchai have answered that Jonathan Di Bella have a very fast hand and a very good boxing skill, especially in uh, his combination. Uh, how he's gonna overcome this, that he has to be as fast or faster than Jonathan's uh, Di Bella uh, boxing skills.
Uh, the next question is for Prajanchai. It's from Bangkok Post. Um, you have done almost everything in Muay Thai, but how would winning a one world title in kickboxing change your life and your career?
พระคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวพระจันทร์ฉายนะครับผมตัวพระจันทร์ฉายเองนะครับแทบจะมีประสบการณ์โชกโชนมากในเรื่องของด้านมวยไทยทำมาเกือบทุกอย่างแล้วแต่การที่จะชนะและได้เข็มขัดแชมป์โลกวันในรุ่นในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพระจันทร์ฉายและอาชีพของพระจันทร์ฉายยังไงบ้างครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพของพระจันทร์ฉายได้ไหมไม่มีครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นการ up up ตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมากกว่าครับพี่แต่สำหรับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงคือต้องเดินเส้นทางมวยไทยอยู่แล้วพี่มันทำให้เราเหมือนกับเรา up ระดับตัวเองได้มากขึ้นอีกอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ
Prajanchai have answered that uh, he doesn't think that there's going to be any change uh, in his career. Uh, he definitely wants to stick to Muay Thai, but getting this belt is like another level for Prajanchai to achieve.
The next question comes from M G R Online. Jonathan, do you feel you have the advantage against Prajanchai under kickboxing rules, your sport?
Um, I think I think it's an even fight because he has like good boxing and he has yeah, like over four hundred fights, I believe. So I think he has a good lot more experience than me. And uh, yeah, I think it's gonna be a, a even fight and it will be a good fight.
Where do you think you'll have the advantage?
Uh, we'll see Friday.
Fair enough.
คำคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจนาธานนะครับผมอยากจะถามว่าตัวของเขาเองนั้นมีรู้รู้สึกว่ามีความได้เปรียบในการต่อสู้กับพระจันทร์ฉายในกฎคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าครับผมตัวโจนาธานบอกว่าเขาเข้าใจมาดีครับผมว่าพระจันทร์ฉายนั้นเอ่อเป็นนักชกที่มากประสบการณ์ครับมีไฟต์มาถึง สี่ร้อย กว่าไฟต์ซึ่งตัวพระจันทร์ฉายเอ่อมีความเก่งมากๆครับแต่ตัวเขาเองเขาก็คิดว่าของเขานั้นก็มีความได้เปรียบอยู่ซึ่งเอ่อคุณมิชได้ถามต่อว่าความได้เปรียบนั้นคืออะไร ตัวโจนาธานบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในวันศุกร์นี้ครับ
Next question is for Prajanchai. It's from Sanuk. Um, can you tell us a little bit about your game plan against Jonathan Di Bella? Will you try and box with him, or do you have something different planned?
ครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามพระจันทร์ฉายนะครับพระจันทร์ฉายครับช่วยสามารถพูดถึงเรื่องของแผนที่วางมาไว้เพื่อที่จะใช้ต่อสู้กับโจนาธานดิเบล่าไหมครับตัวพระจันทร์ฉายเองนั้นมองถึงเรื่องของการแลกหมัดกับตัวโจนาธานบ้างไหมครับ
ก็มันอยู่ที่จังหวะมากกว่าพี่ส่วนเรื่องแผนการชกอ่ะผมก็ยังตอบตอนนี้ไม่ได้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบยังไงมันต้องไปดูกันบนเวทีที่มีผมกับเขาแค่สองคนครับผมแต่ส่วนเรื่องแลกหมัดนี่ครับถ้ามีจังหวะก็ถ้ามีจังหวะก็ไม่อยากจะแลกครับอยากจะแบบว่ามีจังหวะน็อกก็น็อกมากกว่าหรือว่ามีจังหวะที่มันต่อยเข้าเป้ามากกว่าเนี้ยเราไม่อยากจะแลกอยู่แล้วครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าตัวเองหรือว่าสรีระของเราเองเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบของโจนาธานเดเบล่าครับผมเราไปแลกเพื่อที่แบบว่าให้เราเสียเปรียบมันมันยากครับมันยากครับ
Prajanchai have answered that uh, in terms of plan, he thinks that uh, I can't really tell what kind of plan he have to use against Jonathan Di Bella. It all's gonna come up on the spot this Friday. And in terms of boxing, uh, he thinks that it's more about an opening that Prajanchai sees, uh, whether he wants to go in and trade hands with Jonathan Di Bella. But he definitely wants to focus on the accuracy and power. Now, Prajanchai thinks that uh, he have uh, the size disadvantage against Jonathan Di Bella, so he tried to avoid boxing or training uh, with Jonathan Di Bella, but try to find the opening to knock uh, Jonathan Di Bella out.
Thank you, Prajanchai. The next question is for Jonathan Di Bella from S C M P. How difficult has this process been on you since the weight miss, coming back, and then preparing for the same opponent again? Is it a blessing in disguise because you had more time to figure it out, or has the stress been overwhelming? Talk to us a little bit about your preparation for this fight.
Well, as soon as I got back home, um, I started, I was, I started feeling better slowly. And as soon as I started feeling better, I went back to training and continued the same game plan I had last time.
Sorry.
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจนาธานดิเบล่าครับอยากจะถามเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผ่านมาครับในตอนแรกนะครับตัวตัวโจนาธานดิเบล่านะมีกำหนดที่จะขึ้นต่อยกับตัวพระจันทร์ฉายแต่เกิดอาการป่วยซะก่อนจึงทำให้ไม่สามารถต่อยได้และเสียเข็มขัดไปในวันนั้นอยากจะถามประสบการณ์โดยรวมครับว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นมีอะไรที่ทำให้ตัวโจนาธานได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์นั้นหรือเปล่าทำให้ตัวโจนาธานดิเบล่าดีขึ้นบ้างไหมหรือรู้สึกยังไงตัวโจนาธานดิเบล่าครับเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเกิดอาการป่วยในตอนนั้นหลังจากที่เขาได้กลับบ้านไปเขาก็รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่เขารู้สึกดีขึ้นครับเขาก็กลับไปฝึกซ้อมมวยเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะใช้แผนเดิมมาสู้พระจันทร์ฉายครับ
All righty, thanks, Frank. Last question goes to Prajanchai from W D I from Bola Sport in Indonesia. Uh, Prajanchai, Jonathan Di Bella has said that it's an honor to fight you at Lumpini Stadium. He's happy to fight one of the best Thai fighters in their home country. Not everybody has the opportunity to do this. What do you have to say about John's comment?
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวพระจันทร์ฉายนะครับตัวโจนาธานดิเบล่านะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับผมที่จะได้มาต่อยกับตัวพระจันทร์ฉายนะครับและรู้สึกยินดีมากๆแล้วก็ดีใจที่จะได้เจอกับนักกีฬามวยไทยที่เป็นหนึ่งในสุดยอดมวยของประเทศไทยและต่อยกันในที่สนามมวยลุมพินีด้วยซึ่งไม่ใช่โอกาสที่จะหาได้ง่ายๆนะครับตัวของพระจันทร์ฉายเองครับผมรู้สึกยังไงกับคอมเมนต์นี้ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณโจนาธานเดเบล่าครับ ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกดีใจอย่างมากครับ ที่ว่าได้ต่อยกับนักชกเบอร์ต้นๆของโลก หรือว่าเบอร์ต้นๆของในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับ ก็รู้สึกดีใจเช่นกันครับ ที่ได้ชกกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นี้ครับผม
Prajanchai say that uh, the feeling is mutual. He thinks that uh, he feel very honored and very happy to be fighting one of the top fighter in the world like Jonathan Haggerty. And then he's very happy and excited uh, to face him this Friday.
All right. Thank you, Prajanchai. Jonathan, I know you like to do your talking in the ring and you're a <laughs> man of few words, but do you have a message for your friends, your family, and your fans all around the world, especially in Canada and the United States?
Yeah, I just wanna say, uh, all my fans, uh, this fight's for you guys, this fight's for my family, and that's it.
Can't wait to see it. Prajanchai, same to you. Do you have a message for all your Thai supporters here in Thailand and around the world?
ครับผมเอ่อสักสักครู่นี้นะครับผมเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจนาธานดิเบล่าครับว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆของเขาไหมตัวโจนาธานดิเบล่าครับซึ่งเขาตอบว่าเอ่อเขาบอกว่าไฟต์นี้นะครับเป็นไฟต์ที่เขาทำเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผมแล้วก็คำถามเดียวกันครับผมอยากจะถามพระจันทร์ฉายครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆหรือคนในครอบครัวหรือมีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ ผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกแล้วก็ เอฟ ซี ชาวไทยทุกคนครับ แล้วก็ครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของแฟนผม แล้วก็ครอบครัว พี เค ครับผมช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ แล้วเจอกันครับผม
Prajanchai have answered that. I want to say to all my fans and especially uh, all the Thai fans that to tune in and cheer me on this Friday, especially my family, my girlfriend's family, and P K Saenchai Gym. Uh, please tune in uh, for this fight this Friday. I will do my best.
Ah, ladies and gentlemen, that's your main event for the one straw weight kickboxing championship of the world. The former champ, Jonathan Di Bella, taking on the Muay Thai champion, Prajanchai, in the main event for one Friday Fight sixty-eight. It goes down Friday night, June twenty-eighth. Do not miss it. Thank you very much, Jonathan. Have a great week ahead. I'll talk to you tomorrow. Prajanchai, same to you, brother. Have a great week. ขอบคุณครับ โชคดี. To all the media out there, thank you so much for your time and joining our virtual press conference. I appreciate you always. Thank you so much for your support. Have a wonderful rest of the day, and we will see you on Friday night.